ต้องรวมไปเท่าไหร่นะครับ
สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบ
ของเขาอย่างน้อยต้องมีเมื่อกี้มีสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยห้าสิบมีสี่สิบแปดก็
ถ้าผมได้เลขศูนย์นี่ก็ชนะสองทีมเลยนะครับ
ใช่ นะ เลขออกได้แก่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  มีศูนย์ข้างหลังอ่ะ นี่ดูจากท่าทำนายการได้เนี่ย ขอนั่งตักนะ
ยิ่งกว่าถูก test test กี่คนนะครับเมื่อกี้รวมกันกี่คน เมื่อกี้ รวมกันแค่สี่คนทีมแรกด้วยทีมอะไรนะครับ ชื่อทีมอะไรนะฮะ
ทีม
คิมทัน
เดี๋ยวกันนี่การชื่อทีมอ่ะชื่อทีม ทีมทัน ชื่อน่ารักนะขอตบมือกับเพื่อนด้วยครับขอเชิญทั้งสี่ท่านครับผมนะแล้วขอเชิญตากล้องกุฏิประสาทถ่ายภาพนะครับพี่เมืองนวยถ่ายผมเลยนะพี่นะ อ่ะขอเชิญจัดท่าครับเชิญครับเชิญศิลปินเราพร้อมแล้วศิลปินพร้อมแล้วท่านี้นะครับท่าศิลปินเราอยู่ท่านี้ครับคุณมาหาที่อยู่อาศัยของคุณเอง คุณมุมไหนเชิญคุณอยู่มุมนั้นมุมนี้เลยครับ จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ภาพแรกคนเดียวแล้วเราไทยแห่งนี้นะครับ บางทีนะแม็กเขามีเลขเต็มที่แค่เลขหลักร้อยมาได้เลขสี่สิบแปดน่ะ